ใส่งามใส่งาม
พี่น้อง
ป๊าบจับเลย นี่
ป๊าบ
จับเลยเตียนเลยที่เตียนได้นั่น
จุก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 เหลือม
ให้เขายางเหยียบพอแห้งแล้ว
เหยียบ ยางกลับไปกลับมาอยู่นี่เอง
สวัสดีด้วยครับผมสวัสดีพี่น้องอุ้ยไหนหยัง กำลังสวัสดี
เกียร์ที่หมู
เชดิโม
สวัสดีค่ะ
เจอกันช่วงบ่ายๆด้วยครับวันนี้
จ้า
ช่วงเช้าก็บ่ว่างแล้วสกิมก็เลยมาหาช่วงบ่าย
มาลุ้นนำกันค่ะพี่น้องวันนี้เฮาสิได้กบบ่เนาะเฮามา
ครับผม
บ่ายสองแล้วค่ะ
แมนครับ
หาบ่ พอสามชั่วโมงหรือว่าเนาะ
ผม เวลาหานี่ประมาณสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงประมาณนั้นพี่น้อง
ไปไปลุ้นนำกันค่ะ
ครับผมไปลุ้นกันเลยครับผม
มา เต็มตรงนี้เด้อจ้ะ เคลียร์ถือเพิ่น หาย
เห็นบ่เขาขาดนี้ไว้เดี๋ยวนี้
รุดอยู่นี่เองหัน
นี่ไปใส่เราอยู่หันละ
ฮะ เอาคือบ่เห็น
ข้านขึ้นเทิงแล้ว เห็นบ่
อืม
อ่า <laughs> กบเด็ดตมพี่น้องมองหลอก ที่ล้างน้ำเนี่ย
อ่ะ ตัวแรก
มันนี้ออกมา
กบหน่อย
บายๆเด้อพี่น้อง
บ่ายสอง
บ่ายสองช่วงเสาร์บว่าง
แต่ยามหนาวนี่เพิ่นเขา มืดไวเนาะ
นี่นครับผม
สี่โมงห้าโมงก็เริ่มตะเวนเริ่มคอยลงแห้ง
ได้อีกแล้ว เจอแล้วใส่โอ
นี่ตัวให้ญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใส่งามใช่ไหม ใส่งามใส่งาม
ปั๊บ
ครับโอ้ยโจ้ยโจ้ยโจ้ยไหนล่ะอยู่นี่นี่แหละอยู่นี่นี่แหละนี่
ฮะ
อยู่นี่นี่แหละ
แม่นบ่
แม่นเขาเต้นมาข้างหน้านี่ละ
อุ๊ย
กำลังสิจับเต้นจ่อย เห็นบ่
เอา ไว้แห้งเถอะ
เขาขั้นไว้แท้ๆได้กบนี่
โอ้ย
เห็นตัวและบ่ได้ นี่น้ำมันนี่ละ นี่ นี่นี่แหละนี่แหละเออนั่นละ
กำลังสิจับเพิ่นว่าหัน
ก็จับเต็มทั้งอย่างเลย
ติ่นข้างย่างโอ้โอ้ยหาจนพอพี่น้อง
นี่เตรียมซองมาติดติด
นี่ ตัวงามเลย
นะ
งานแล้ว เดี๋ยวเนาะ
เร็วเร็วเร็ว เขาก็ตื่นถึงสุเทียบอกโกรธง่ายๆเลยเนาะ อายุหากินแบบตามธรรมชาติพี่น้องบางครั้งเพิ่งกะบ่กระโดดออกกบนะส่วนมากเพิ่นสิบ่ค่อยกระโดดง่ายๆเด้กบหมู่นี่
คันเพิ่นนอนคันเขาง่ายมันบ่อัน
แม่น พี่น้องว่าเอากบเลี้ยงกบหยังมาใส่นี่บ่แม่นเลยครับผมบ่บ่เคยจักเทื่อ
บ่มีกบเลี้ยง
บ่มีกบเลี้ยงดอกพี่น้อง
จ้า
มีแต่กบนากบธรรมชาติ
มา ยกขึ้น เกี่ยวเกาะขึ้นค่ะแม่เห็นบ่เนาะน้องนี่ นี่ห้อยขึ้นค่ะ
ห้อยกบหลายอยู่
กบหมอบ
เจ้าน้ำเพิ่นแห้งแล้ว
อ่าเป็นเหียงไว้เหียงเนาะ
ทีนี้ไปอื่นต้องกบเนาะน้ำแห้งเนาะ หัวอู้น่ะดุดดุดเข้าไปแล้วถอยแล้ว จับเลยเตียนเลยที่เตียนได้นั่น
ตุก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 เหลือมเว้ยตั้งทาเลยได้บ่หันนี่
ต่างขาแล้วขยิงขาแล้ว
สี่ตัว นะงานนี้ได้สี่ตัวเลย
สี่เต็มพี่น้อง นี่แต่กบหลุนฉลางฉลางเลยครับผม หลุนกำลังบอกอย่างยาก
สี่ตัวก็ปนนั่นแหละ ขึ้นไปแล้ว โอ้ยจุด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 
อื้อ เร็วแต่เทดิ
เหี่ยงเถอะ น้อง
อ๋อจะหลุนเดียวกันเนาะ
กบหมอบจ้ะ บ่เห็นไงเพิ่นเลยเนาะ บ่เห็นมีไงเลยพี่น้องแม่แต่กบหมอบหมอบไต่เฟือง
นี่ถ้าหมอบ พอขั้นไหนไงพอไงเลยปีนี้
แม่นค่ะ
แต่จะกบหมอบ
มันเป็นน้ำอยู่ ดินเพิ่นเปียกเพิ่นแฉะแห้ง
มองนี้น้ำแห้งเนาะ ถ้ามางดก่อนเท่านี้น้ำยังยังพอมีเด้ น้ำเพิ่นแห้ง พวกยางหนีมา สักกิมได้กบตัวหนึ่ง ได้ยินเสียงปลาดินแป๊บแป๊บแป๊บที่บุญคือสิหลายอยู่ดอก โอ้นี่นะ
เห็นบ่
เออเขาอยู่กับน้ำพอดีแล้วตรงนี้เป็นน้ำดิ
กำลังอันนี้ กำลังเถือ เถือไง
ปลาไปเอาปลาอยู่เทดินแป๊บแป๊บแป๊บคือสิหลายอยู่
ยังเคลียร์บนนี้ก่อนจังหน่อย
กบบ่
เออ นี่ห้อยมัน
ว่าเขานั่งหลาย
ที่อยู่นี่แหละกบนี่
เนาะ
มา กบหมอบกบหมอบพี่น้อง
จับเลยจับเลย โอ้ตัวงามด้วยนะ
เขียวปุกปื้อ ป๊าบ หูกระปูกระหลายหลายพี่น้อง
ปลาเค็งหน่อยก็หลายหลาย
ปลาเค็งหน่อย
มันคอหน่อยหมดเลย
อ๋อมันขอนนี่น้ำเพิ่นเริ่มแห้งเนาะ วางมาใส่หล่อวางมือนั่นกันยังมีน้ำอยู่บัดนี้แห้งไวคัก
แมน น้ำแห้ง
ปู ตัวที่เท่าไรของเราเจ็ด
หกหรือเจ็ด
หก
ลืมแล้ว
สองสาม เดี๋ยวนับก่อน ตัวที่เจ็ด
จริง
มาคนเดียว เจ็ดตัวแล้วจ้ะ ห้อยคนร้ายไหม
ปลาเข่งทั้งคู่ดินแป๊บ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 
เออ เดี๋ยวเปิดกบก่อน มันได้ โอ้นี่ได้นี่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  โอ้ยห้อยเพลิน
โอ้คุณ มันห้อยตัวนี้บ่คือห้อยใหญ่แท้
นี่โตเพลิน ฮะ
ห้อยคือใหญ่แท้
เออห้อยนี่คือใหญ่คนละโตบ่
เนาะ คนละโตอืม คนละโตจับเด้อโดดเด้อเด้อน่ะ
อืมอืมอืมเกือบ
คนละโตตัวนั้นห้อยต่างหากเออ
เออกบหน่อย อยู่ใส่ละเนาะตัวนี้เนาะ
ต้องหา
ห้อยบักใหญ่เลย
ต้องเขี่ยหาเรื่อยๆ ป่าน้ำมันก็บกทุกจาก เขาอยู่ใต้ฟางเนาะ นี่แหล้วกบเขามาหากินยามคืนหากินเดี๋ยวนี้ หากินป่า
เคลียร์กบ เคลียร์กบมาโผล่ป้าขวนพี่น้อง พี่อยู่พี่ เด็ดแต่แต่แต่อยู่พี่เอง
อันนี้ปลาเค็งเอาไปไปใส่หลอบนี่แหละ แล้วเงียบไปใส่หลอบเอา แทะแทะแทะดีแท้ๆดิ
อืม กุ้งเขาตา อ้วนคัก มันคักเลยเนาะ
มันแล้ว
ไม่
ไม่ใส่คู่เลยมาถือไว้
กุ้งปลาโคน้อย คันเฮาบ่จับเขานี้
ก็ตายคือเก่า
แหงตายเลย
ถ้าเฟื่องปกอยู่สิกะบ่นกก็บ่เห็นดอกนกก็กินบ่ได้นอกจากกบเขาสิมา ดุดกิน
ไปหมกแซ่บแซ่บ
ปลาดุกก็มีมันปลาดุกนะปลาดุกได้แบบนั้น
ป้าหยัง ปลาหลุด โอ้ปลาดุกอีหลี
ปลาดุกค่อยๆเด้อ
ปลาดุกหน่อย
ลำไว้ซะเด้ คือทอดพอหัดแม่ยาวๆได้ปลาดุกตอด เออใช่ นี่แหละเหยื่อไปใส่หลอบมาเลี้ยงพี่น้อง ขอปลาดุก ถ้าพูดถ้าพูด ถ้าถ้าพูดเลย
ได้ทั้งกบได้ทั้งปลาเลยมื้อนี้
ปลาดุกได้นั่น
เกือบ ข้าวปลาดุก เกือบห้องไห้ หายมา
ดี
จับปลาโคก่อนคุมา
ขอหน่อย
ปลาดุกหน่อย
จะมีแล้วกำลังจังเลยนะสามี กดหัวกดหัว กดหัวเขาลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ อืม
เดี๋ยว
นี่ ยินเสียงดินแป๊ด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 อยู่ปลายดิ ถ้าที่อยู่ใส่นี่ครับ
ไปนี่เนาะ อืม
ส่วนมากปลาเข็งเนาะ ปลาเข็งปลาคอหน่อย แต่ปลาตัวใหญ่เพิ่นบ่อยู่ให้จับดอกเด้อพี่น้องเพิ่น
ลงอัน
ลงห้วยไปแล้วปลาใหญ่นี่เพิ่นสิสัญชาตญาณของเพิ่นเนาะ
ลงหวยลงสระ
เพิ่นฮู้ว่าน้ำสิแห้งเพิ่นไปก่อนแล้ว แต่เสียงเดียวเพิ่นบ่ชวนลูกชวนเต้าไปนำไปแต่เพิ่นเอาลาเลย
ปลาคอ อืม
ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็งก็คือปลาหมอเด้อพี่น้อง
คัดเลย เพิ่นหาบอนฝนเนาะ
แม่น เขาก็
ก็สิเบื่อนตายคือว่า
เสือกกระสน หาหมองหาน้ำอยู่แหละ ถือโอกาสหาเหยื่อไปใส่หลอบความพี่น้อง เดี๋ยวสูตรมาเรื่อยๆบอกประคอหน่อย
เปิดไปเปิดมาฝกกบ
เรียกประคอหน่อย
กบปกติมันอยู่แบบนี้ หมูกับปูกันล่าอย่างนั้นเนาะ
ปูลายแห้งกันดีโตครับปู ปูเมียโอ้ปูน้ำนม
ปูอ่อน ไหวนี่แหละ
ปูน้ำนม เจ้าบ้านเดินแต่ปูน้ำนมเด้อบ้านพี่น้องเกิดปูยังบ่รู้เนาะ ปูนิ่มบ่แม่นบ่ แต่ปูทะเลเกินปูนิ่มแม่นเนาะ
ไปเรื่อยๆพอเรื่อยๆ อืม
มีแต่เสียงแต๊ดแต๊ดอยู่ใต้เฟือง
เขียนตัวงามอยู่ มุกใส่ไผ่ตูก็แซ่บ ใบมะขามอ่อน ป้าช่วงนี้เพิ่นมันดีเนาะ
แม่นมัน
เด้อพี่น้องมาเหรียญขี้ต้มน้ำกัน <laughs> สาวขี้ต้มน้ำกันนี่ตัวใหญ่
ดินดีครับอันนี้ตัวหนึ่งนี่
เสียงเพิ่นดิ่นโอ้ยปลา
ปลาหยังปลาดุกปลาดุกจับดีๆเด้อปลาดุกตบหูเลยว้า
ปลาดุก
เสียงปลาดิ
ป่าอยู่นี่เอง นี่แต่เสียงเพิ่น นี่ ปลาเข็ง ตัวงามๆเลย
แท้แท้แท้
ตัวบ่หน่อยได้นี่
โอ้เสียงดิ่ง
เบิ่งว่ะ อืม ตัวใหญ่ล่ะ
มาทั้งกบมาทั้งปลาพี่น้องมัน ถ้าเสียวกระปูกับพ่อได้เด้อครับกระปู
ปูนี่คุดเอาเขาเดียวเลย
กูเท่าค่าเดียว
ตัวใหญ่ เป็นจั่งใดวะหัน
ไปเบิดบ่ต้องให้เหลือ
ตัวใหญ่เติบ
กำลังมันปลาปลาชุดนี้มันเด้อพี่น้อง
แม่นค่ะยามหนาว
เราต้องไปค้างไว้ก่อนเพิ่นค่ายขี้ตมบอก
ยามหนาวยามเกี่ยวข้าวเนาะ ปลาเป็นมัน
จับเบิดบ่เป็นเด้อปลาเข็ง ใครอยู่บ่เป็นดินทรายเนาะ เขาบ่เล่นปานใดแหม
บ่ทันลองกล กระปูเบิ่งเพิ่นสิ เลิกมันตื่น ดินทรายกลง่ายอยู่ เบิดน้ำแล้ววะ ปลาดุกตัวนี้
รุ่นนี้สำคัญแฮงเลยปลาดุกนี่
อือ
แต่หมกเสียบซะเนาะ หมกใส่ใบตองกล้วยแซ่บๆ
นี่ตัวนั้น ปลาคอน้อย กบไปอยู่บันได
ได้กบอีกแล้ว
กบหมอบ
กบหมอกกบเหล็กต้ม
อันนี้เพิ่นหมอบในขี้ต้ม
จอบกินปลาคอนที่เนาะเพิ่น
แม่น โอ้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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าย ห่าวแท้ เกือบเกือบ โอ้ของที่ป่อง ปลาเค็งได้อยู่ในของ
ปลาเค็ง เออกินปลาแหละเบิ่งเบิ่งฟองปลาเค็งมาละเอ้ย ได้ลายเตียบอยู่ตัวนี้
ที่เก้าของเราหมานหมาน โอ้ ใส่เฟือง เป็นอยู่น้ำห้อย คุกกำลังสิเต้นแล้วว่าหันเอาเฟือง
ไป ไปแล้วพอ
โมเมนดูบนนี้ดีนี่
พูดอย่างดีจับจับจับเลยเออ
นี่ นี่ นี่หมูอยู่บ่
ล้างน้ำ
แต่หลุมนี้เลย
แก็บตุย
ยิบโต
มาใส่ๆก็ได้สิบตัวเลยเนาะ
โมสายแล้วมาบายพุ่นแล้ว
มาบ่ายได้สิบ
โอ้ยมือนี้มันตึกปลาขอนปลาเข็งงามค่ะ เนาะ
อืมตะเคียงงาม
นี่
เปิดหาแถวๆนี้แหละ
เมียนหนามเพิ่นอยู่บนนี้บนเดียว หนามเพิ่นตอมแล้ว
ตอนที่บ้านตะกอนน้ำเดี๋ยวนี้ยังหลายเลยเสาเสมือแห่งบ่จ่อย ข้าวเดียว
แดดแห้งเด้
คุบเลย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 เห็นอยู่
ป้าป้า
อืมอุ้ยเดี๋ยวจะเต้น
โอ้ยกบมันจะหลุนเดียวกันเลย
กดไปตะกบกำลังหัดยาง
มื้อนี้บ่พอกบ ตอนนั้นเนาะ
กบใหญ่
กบใหญ่เนาะ บ่พอกบเอบเลยค่ะ
กบต่อย
เขาไปใส่เบิดหนอ
ตะลุน จับ ผู้เหลียวฟังหวยผู้เหลียว กบใหญ่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมอบปุ๊บหมอบ ใส่เฟืองเด้อจ้ะ นี่
ป๊าบจับเลย นี่ กบเข้ามากินปลาขวัญพี่น้องยามคืนเขาจะออกหากินปลาด้วยครับนี่
มันอยู่รอๆน้ำเนาะ
อยู่รอน้ำ ถ้ามองได้น้ำแห้งเขาที่มาอยู่หม่องที่มีน้ำเบิดเลยมารวมกันอยู่
ตัวเท่าไรของเฮาสิบสองเนาะ
สิบกว่าแล้ว สิบกว่า
สองตัว นี่ก็มันคือเก่าจ้ะพี่น้อง ไม่แต่หลุน กระดูกอ่อน
เนี่ย ตะลุนกระดูกอ่อน
นั่งทั้งเฟือง
แม่นนี่
โอ้มันเต้นออกจากเฟือง
นี่ เออ ครบเลยปั๊บปุ๊บไอ้
โอ้ แสดงว่าเต้นออกเหรอ
แม่นออกจากบ่อเขาอยู่นี่เลย
เอา
เปิดเขากระดังอยู่นี่เลย
ถ้าจะหมานถึงเฮา
นั่งอยู่ถึงเฟือง
สามตัวแล้ว
กระคู่ล่มกระคู่ล่มกระคู่สิล่ม
มันช่วงบ่าย
มันช่วงบ่าย
เพราะว่ามายามบ่ายเนาะ
มันยังบ่ายกับมันช่วงบ่ายแล้ว แสดงว่ากบหลายแต่นี่เนาะ
เนียนเครื่องคนหนาแห้ง
เฟื่องนาแต่เฟื่องนาแห้ง
เปิดยาก เมื่อยแขน
บ่ได้ตบปุ้งปุ้งเลยปีนี้พี่น้องบ่ได้ตบพอเถือเลย มีแต่กบเปิดเอา
ไม่
ติดมาหันนี้
โอ้ยจุ่ม
ได้บ่ <laughs> นั่น
อี น้อยว่าถือเคลียร์ เคลียร์ว่าผัวเพื่อน
เคลียร์บ่ฮอด
มารัวๆสี่ตัวแล้ว คนอยู่ในขี้ตุ้ม เนียบในขี้ตุ้ม โอ้โหนั่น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 
เขาเคลียร์มาบ่ฮอด นี่เขายางเหยียบบ่แห้งแล้วบ่
เหยียบ ยางกลับไปกลับมาอยู่นี่เอง นี่ห้อยเพิ่นห้อยคนหมอบเด้อจ้ะ โอ้ยบาดสิมาน
บาดสิได้ บาดสิได้บิดมาคือนกเจ้า
เคลียร์ปากพอเลยวัน น้อยอยู่นี่เนาะ
เขาก็ได้อยู่นี่เป็นสิบบ่ได้ล่ะ
ฮะ
เป็นสิบตัวได้อยู่นี่เขาได้หมองแรกกันสี่ห้าตัวเองแม่นบ่
อ๋อ ว่าน้ำเพิ่นมีบนเดียว
น้ำมีบ่เดียว กบเพิ่นนั่งพี่น้อง
ตัวบักใหญ่
ห้อยเก่าห้อยมือสองมือละ
จะอยู่บันไดเนาะ
ว่าเขาหมอบยามเว้นยามคืนเขาก็ออกหากินเขาก็ไปหมอบหมองไม่เรื่อยอย่างงี้
เฟื่องเพิ่นหนา
เพื่อนเขานา รอบบ่ายก็ ยังหมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้หมานทั้งกบทั้งปลาเด้อครับ ปลาเค็งหน่อยปลาคอหน่อยปลาดุกหน่อย กบได้สิบกว่าโต แต่ว่าโตบ่ค่อยใหญ่
ห้าตัว
เออ สิบห้าตัวบ่ มองออกลอกอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าเล่นขี้ตมนี่
ความหมานของเฮา
สิบกว่าตัวแต่ว่ากบ โตรุ่นพอดีพองามแหละบ่ได้ว่าน้อยแห้งดอกพี่น้อง ก็รุ่นพอดีพองามแหละ
ปลาเข็งเฮาเนาะ
กับปลาเข็ง
ที่ใกล้ๆเออ นี่จ้ะ นี่แต่ตัวห้ามงานเนาะใส่น้ำเพิ่นก็จังน้อย
ประมาณ
มื้อนี้ได้ทั้งปลาเข็งได้ทั้งกบ กระปูบ่ได้คูดพี่น้อง เคลียร์กบกับเมื่อยแล้วเนาะเลยบ่ได้คูดค่ะหูเพิ่นหลายหลาย
แม่นหูหลายอีหลี
จ้ะ
เปิดเฟื่องออกมีแต่หูกระปู
งานอยู่มื้อนี้มาคนเดียว
อ่ะก็ลาพี่ลาน้องหม้องนี้เลยเนาะครับผม
จ้า
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ